วันนี้เจนนี่จะพาไปดูนะคะ ว่าศิลปินของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยมีใครกันบ้าง
ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับ
ครูแพรวได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
คนแฮะได้หมดถ้าสดชื่นครับ
เนนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
เจ้านายได้หมดถ้าสดชื่นครับผม
แทนณัฐวัฒน์ได้หมดถ้าสดชื่นครับ
โอมได้หมดถ้าสดชื่นครับ
ทับทิมได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
น้องปอนได้หมดถ้าสดชื่นครับ
อุ้งอิงได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
น้องเจนได้หมดถ้าสดชื่น น้องเหมยได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
ผมแป้นได้หมดถ้าสดชื่นครับ
บางนายอิมได้หมดถ้าสดชื่นครับ
พีทได้หมดถ้าสดชื่นครับ
ทางนี้ทางนี้ค่ะ